ดีครับพี่น้อง ห้องสวยจัง ขอบคุณครับ จัดแล้วติห้อง ยังครับ ยังบ่ทันแล้ว จัดแล้วครับ แต่ยังไม่แล้วเสร็จ ตอนนี้ได้ประมาณ 60% นี่แหละ เดี๋ยวสิมีมาอีกอยู่ วันนี้ขอโทษที่มาช้านะครับ เพราะว่าคาเฮ็ดนี่ สิบอก คาเฮ็ดหยัง คาเฮ็ดมิกเซอร์ตัวนี้ มันพัง มันพังครับ มันพังอีหลี พุ้นละ ถ้าอาทิตย์หน้า เดี๋ยวสั่งมาใหม่ ใส่แป๊บเดียวนึงก็ได้ มันไปกดหยังโน้นละ ปุ่มมันหัก สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนเลยนะครับ ที่เข้ามานะครับผม ว้าย ได้ดาวแล้ว 50 ดวง ขอบคุณครับผม บ่รู้ กำลังสิไลฟ์สดไหมมื้อนี้ไหม อะไรนะ สร้างรายได้ด้วยดาว อิหยังบ่รู้ ผมกดเข้ามาเพจซื่อๆ เด้ กำลังกดสิกดไลค์ มันเข้ามาของมันเอง ขออนุญาตนะครับ สำหรับใครที่ต้องการให้กำลังใจนะครับผม ขออนุญาตปักหมุดเลขบัญชีนะครับเนาะ อ๋อ มันเฮ็ดจั่งใดล่ะ อ๋อ จะตามคำขอเนาะครับผม เพิ่นขอเพลงมาหยัง หยังมาเด้อ อ้ายทำใจไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เจ้าอยู่นำเขา บ่จำเป็นต้องทนเว้าคำฮัก ถ้าหากว่าเธอต้องการสิคบคนใหม่ โอ้ เว้าอันแฮงแท้เนาะ อยู่ข้างนอกนี่ เสียงเข้ามาทางในเบิดนี่ เปิดแฮงแท้ข้างนอกนะเฮ้อ <laughs> บ่รู้ว่าอันนี้มันมีบ่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเด้อ ความจำเรื่องเจ้านี่ บ่รู้ว่ามันมีคาราโอเกะบ่ รีบมาแหน่ คิดฮอดแล้วพะนะ สิมาคิดฮอดหยังหมอ ไปนอน เสียกู มึงนอนหลายๆ เจ มึงนอนหลายๆ <laughs> สวัสดีแม่ๆ ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆ คนเลยนะครับ ม่วนครับ มื้อนี้อะ มิกเซอร์ฮ้าง ความหมายก็เลยมาช้าครับ ห้องสวยครับพะนะ ห้องสวย บ่ <laughs> ยังแต่งบ่เสร็จเทื่อครับ ยังแต่งบ่เสร็จเทื่อ ยังแต่งบ่เสร็จปานใดเทื่อ เดี๋ยวสิเอารูปเอาหยังมาติดอยู่ครับ เดี๋ยวสิ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เปิดเบิ่งทีวี ยังมีภาพเงาเจ้าทับซ้อน หาแนวกินตั๊ว มองหันหาน้ำกินตั๊วเนาะ
พ่ออาบน้ำ ค่ะ บ้านนี่แหละ ในบ้าน อากาศหนาว
เว้ย จั่งแม่นมันหนาว สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับผม จั่งแม่นมันหนาว แต่ว่าบ่เกี่ยว น้ำเย็นต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ กินน้ำบ่เย็นมันกินบ่แซ่บเว้ย เหมือนติดน้ำเย็นไปแล้วอะ ห้องสะอาดดีคัก โอ้ย ดูดฝุ่นจนว่าอะไรพะเนี่ยแม่ มื้อนี้เฮิง เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้ฮก ฮกมาก บอกเลยห้องรกมาก เมื่อวานนี้ประกอบตู้ ประกอบตู้กับพ่อ สองคนกับพ่อ ประกอบตู้กับเตียง เมื่อวานนี่ จนฮอด เริ่มประกอบหว่าง 4 โมงแลงวะ ประกอบคักประกอบแน่ ประกอบจนฮอดตี 1 นู่นมั้ง ตี 1 อีหลีนี่ พักกินข้าวอยู่แป๊บหนึ่ง ประกอบจนฮอดตี 1 อีหลีนี่ มื้อนี้ก็ประกอบโต๊ะแป้ง แล้วก็เนี่ยแหละ จัดห้อง ดูดฝุ่น เก็บห้องอิหยังเนี่ยแหละ กินข้าวหรือยัง ยังครับ ยังครับ ห้องเป็นตานอนจริงได้ปะเนี่ย หุ่นดิห้องเป็นตานอนเนาะ นี่ผมจะเอารูปมันติด ผมก็จะทำรูปประมาณนี้แหละแจกช่วงปีใหม่ แต่ว่าจะไม่ใหญ่เท่านี้นะสิเฮ็ดขนาดให้มันเล็กกว่านี้ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณสุวสามีอะไรครับ
อ้าวขอโทษค่ะขอโทษ
อ๋อผมไลฟ์สดอยู่ครับ
เดี๋ยวเสียงกูออกมานี่
อ๋อ เออคุณได้ออกไลฟ์สดนะคุณมีอะไรจะพูดกับทุกๆคนไหมครับ489คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้
แค่นี้ละแค่นี้ละ
เอาคุณไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอคุณสุภัสสา
เอาไม่มีอะไรแค่นี้แหละ
อ๋อ อ๋อโอเคอ๋อแค่นี้เนาะ
โหปึ๊บ
แค่นี้เนาะ ห้องน้ำแต่เก่งพี่หนึ่งนั้นไม่ได้เก่ง นี่รูปสียิ่งไงมันต้องรูปนี่ แมนยู ไม่เหมือนตรงไหนวะทุกมอง แล้วก็จะมีแก้วน้ำประมาณแบบนี้นะครับมาแจกช่องปีใหม่ด้วย แต่งห้องไว้รอไผ่ <laughs> แต่งห้องก็ซื้อน่ะแต่งห้องแต่ว่าถามมาแต่งห้องไว้นอนเองบอกก็ยังบอกเอาแต่เจ้าของห้องยังบ่มั่นใจเลยว่าสิได้นอนอัน ดุบ่ดุ อันนี้เว้าอีหลีแต่ไปอยู่อุดรก็มื้ออื่นนี่ก็ต้องเข้าอุดรแล้วเด้ เพราะว่าวันที่7มีสอบ มีสอบใบขับขี่ อู้คือหนาววะ หนาวหนาวอีหลีฮอดหน้าหนาวก็ต้องหา เริ่มปาร์ตี้ดาวกันเลย มันจั่งใดมันเฮ็ดจั่งใด คืออิหยัง สวัสดี400กว่าคนที่ยังดูอยู่ด้วยนะครับผม สบายดีเขาเนาะสบายดี ไปครบทุกรุ่นไปเลยสิคะ น้องหลอมีความสุขของใหม่ดิแมนไม่ความสุขของใหม่ในของใหม่ มันสามารถส่งดาวได้แล้วใช่ คืองงนะสุภัสสา เอาจริงๆมื้อนี้อ่ะ เขามากำลังสิไลฟ์สดแม่นบ่ที่แรกก็ค่าเฮ็ดอยู่หนหวยกับมิกเซอร์มิกเซอร์มันพังเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้มันก็เลยมาช้า ก็เลยกดมากำลังสิเข้าไลฟ์สด อะไรคุณสามารถสร้างรายได้ด้วยการรับดาวได้แล้วอย่างนี้แหละก็เลยอันนั้น ฮ่า มีผู้ใดส่งดาวมาบ่หั่น ขอบคุณนะครับ500ดวงบ่ แม่นบ่แม่นบ่ เบิ่งดู มีคนส่งดาวมา500ดวงไม่ลดขอบคุณไม่ลดนะครับผม ส่งมาแล้วตั้งแต่บ่าย 2นะครับโอ้ขอบคุณครับแม่นิดทองสีดานะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมเดี๋ยวผม <laughs> มื้อนี้ค่ายากครับเอาได้แท้มื้อนี้ค่ายาก เฮ็ดของอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบนะครับผมขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมสบายดีสบายดีครับแม่แม่นางนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบนะครับทั้งเพจเนาะมื้อนี้มันค่ายากอีหลีค่ายากเนี่ยแหละเฮ็ดของใหม่เนี่ยแหละ สวัสดีครับทุกๆคนเลยนะครับแม่แดงแม่ย่าพี่ก้องทุกคนพี่อรสาทุกคนแหละน้องน้องอ FC จากสปป.ลาวสิ อ่ะ มีคนกรุงเทพไหมครับมีคนกรุงเทพอยู่ในนี้ไหม